วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำยาล้างจานสำหรับใช้ในบ้านนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานสูตรขจัดคราบมันต่างๆนะคะ ส่วนผสมก็มีเกลือ n70 ผงฟองแล้วก็ขจัดคราบ la60 ค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราละลายผงฟองก่อนค่ะ เพื่อละลายผงฟอง น้ำ300 กรัมนะคะ แล้วก็ค่อยๆคน
ผงฟองจะละลายยากนิดนึงนะคะ เราต้องละลายทิ้งไว้1คืนค่ะ ละลายทิ้งไว้เลยค่ะ
เท n70 นะคะ หัวเชื้อสบู่ n70 1 กิโลกรัม เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ คนหัวเชื้อนะคะกับเกลือ จากสีใสๆก็จะเห็นว่าเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ ใส่ขจัดคราบนะคะ la60 250 กรัมลงไปเลยค่ะ เติมน้ำ1 ลิตร อันนี้ลิตรที่1นะคะ ลิตรที่2 ลิตรที่3 จะสังเกตว่าพอกวนไปแล้วก็จะข้นขึ้นนะคะ เพิ่งใส่น้ำไปแค่3ลิตรนะคะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่ม ลิตรที่4ลิตรที่5ลิตรที่6
คนแล้วก็สังเกตดูนะคะว่า ความเหนียวความหนืดของ ส่วนผสมที่เรากวนเนี่ยค่ะ มีลักษณะเป็นยังไง ดูแล้วจากส่วนผสมตรงนี้รู้สึกว่าจะยังใสเกินไปนะคะ เติมเกลือเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ การใส่เกลือก็เพื่อที่จะทำให้ส่วนผสมข้นขึ้นนะคะ ถ้าชอบข้นมากก็จะเติมเกลือได้อีกนะคะ
ลิตรที่8เติมเกลือลงไป เกลือ2ถุงก็440กรัม น้ำ8ลิตร ใส่ผงฟองที่ละลายไว้เมื่อคืนนี้นะคะ
คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ
ใส่สี สีนี้ผสมน้ำไว้ก่อนนะคะ เวลาคนจะได้ง่าย
กวนสีให้เข้ากันกับส่วนผสมนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ สูตรขจัดคราบค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่ขวดนะคะ
ทำเสร็จเราก็จะได้น้ำยาล้างจานนะคะสำหรับล้างคราบมันที่เป็นพวกไขมันเยอะๆ เอาไว้ใช้ในบ้านนะคะ